ซอยเนาะซอยคนนี้
ชื่อจึงเจ๊แต่แจงยามรวดตะเปียงงาโพดเบเตอร์อะไรยิดปุ๊บมันดีแล้ว
นี่นะเดี๋ยวจานเสือจิ้มเลยดูนะ นี่นะ อันนี้นะนี่นะสดๆนี่นะ ซอยจุโชว์หน่อยเร็วเร็วถ่ายลงช็อตให้ดู
เอาไม่ใส่แล้ว
ไม่ <laughs> ซอยจุ
รายงานมุ่งกับกี่ร้อยไปเอง
เอาปิดฤดูกาลนะวันนี้นะ ปิดฤดูกาลเริ่มพรุ่งนี้เริ่มงาน
ช่วยเองเตอร์
ฤดูกาลใหม่
กี่รายงาน
ครับ
ช่วยเองเด้อ
เป็นห้า
อะไรช่วยลง
เป็นสี่ครึ่ง
แม่ครูจีตะกวดอะไรเงยแม่ครูรายงานกี่ตัวมาชั่วโมง
9,000
ฮะ
9,000มาไงพี่เกียร์
เดี๋ยวนะ
9,000หัก ลบนี่ 6,000 ก็ เนา 3,000
ซุ่มเนี่ยคือรูมเนี่ยเลยเบ็ดสิบลา
ประมาณมาโจตอน
คาเตอปุยคากูคาปรัวคา
9 โมง 9 โมง 20มาจบตอน
เบ็ดสิบ เบ็ดเสร็จลาจ้าบ่จ้ากันเอา7,000
ฮะ เปล่าอ่ะ 9 โมง 20ชบ9 โมง 20ชบตอนเที่ยงโอห้า 5โมง 9 โมง
มาพี่น้อง กินกอยด้วยกันครับ
ไปมัน วันชั่วโมงอ่ะบวกกัน รวมทั้งหมด4 ครึ่งอ่ะ
สี่ครึ่งสองคัน
สองคันนะประเด็นจุย
วันนี้หวานข้าวนาผู้จัดการนะ เป็นงานสุดท้ายแล้วครับ
ปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาลแล้ว นี่ หว่านข้าวนาพื้นที่6ที่7แล้วมั้ง <laughs> นาเยอะนะผู้จัดการ
พื้นที่เก้า
<laughs>
กี่กระดามบังโดยเลยเท่ ซอยจุซอยจุ
ซอยจุ
ออดซอยจุ
สุกไม่ทันเลยนะจานเสือนะ <laughs> สุกไม่ทันเลย ข้างเคียงของแท้นะ กระเด็นออกจากเคียงไม่ได้ <laughs> จานเสือ
แซ่บ
<laughs> ก้อยครับ
ใช่ สองสอง
ทัดปรมาจารย์เสือ
หลุดเล็บหลุดนะครับ
อืม
มีคลื่น
จุบ
อยู่ในประมาณชั่วโมงเต็ม
มาโจตอน 9 โมง 20อ่ะ
เทเลย
มาจบตอน5 โมง 5 โมง 30
อันนี้เสียมีรถไทยกับโม่เฮ้ย
โอ้ เล่นกับครัว
2 ทุ่มครึ่งไหมโอ้ บ่ายโมงจริง
เอาเพี้ยไหมเอาเพี้ย <laughs> เอาเพี้ย
มีรถไทย
เอาเพี้ยไหมเนาะ
1,010 บาท
ไม่มีไอ้นั่นเนาะ
ใส่เลือดนี่เลยนะ
นี่
ไทยอันนี้ทั้งหมดรวมหมดแล้ว
เด็ดเด็ด
รถไถรวมทั้งหมดเอามาเกี่ยวกับแมคโครนี่
โอ้
ไว้น้ำท่วมน้ำท่วม
ปัน ไหนปันโชคเรียบร้อย
ครับพี่น้อง FC
6,000
ไมโคร3 ชั่วโมง
อร่อยนะวันนี้นะ
ข้าวเหนียว4,500
พบกับ อะไรนี่
เอา
ยิ้ม
โค้งละ
ไมโครก็จอตอน9 โมง 9 โมง 20 วันไหนจอ9
นี่
โมงครึ่งนะ9 โมงครึ่ง
แซ่บ
ไอ้กระ
แซ่บแซ่บเอาเป้ยคิดว่า
10 เริ่มยากลางหนองกลางรวมนี่ก็ปันเริ่ม10 11 12ใบชั่วโมงไหมเนี่ย
ใส่
ไม่หรอปะไม่ไหน
ยังไม่ถึง
ฉันจะเค็มเอาไม่อยู่นะ
ตอน5 โมง5 โมงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดจะใบชั่วโมง
เฮ้ยหันกรุย
ปีชั่วโมงกลาง
เฮ้ย
แต่ความครับ
ฮะ มาจบตอน5 โมงครึ่งอ่ะใช่ไหม5 โมงครึ่งมาจบตอน9
ในซีมได้
โมง 9 โมง 9 โมงไหน
ในซีมได้กี่ดิ่งของที่เจ้า YouTube
อ้าว
9 โมง 20อ่ะ
ใช่สำเนียงมันออก <laughs> ออกกรุงเทพหน่อย
แถวไหนคนกรุงเทพใช่ไหมนี่
<laughs>
9 โมง 20อ่ะ
ได้ตรง
สำเนียงออกสระกาวอีก
มันปีชั่วโมงนะ9 โมง 20จบตอน5 โมง5 โมงครึ่ง
เปลี่ยนเลยนะกับมงยี
นี่9 โมง 20
มาจบ9 โมง 20หยุดตอน5 โมงครึ่ง
ก็ไง
ตอนปีชั่วโมงปีหรือปีชั่วโมงหรือปีชั่วโมงครับ
ก็ไงเนาะ
หรือไงประเด็นกระจุยก็จะปีประมงกันหมดนะประเด็นกระจุยมันจอยหรือเรื่องพัง
อย่าช่วยตรุษไทย
ทำไมโค้ง
เออแรงทำไมคู่
ไม่โค้งรับดันเงยเลย กับเดินทางบาเรือบหนอตะปี
ไงเรามาชั่วโมง จิกได้หนู
อ๋อจิกได้หนู อนุมานเรือบ
จิกได้เรามาชั่วโมง
อนุเรือบผมเจอบานมาเที่ยว
เรือบมือเรามาชั่วโมง
เจอบานมาเที่ยว
บ้านมาเรือบเลย
อ๋อน่ะอะไรไกลๆนู่นมาเรือบแต่จิกได้
เรือบ
เรือบไกลเรือบไกลเรือบจีตะกดนู้
อาบรูเรือบชื่อนี่มา
อาบรูอา
ไกลพื้นไกลตะโมก
หน่อยจีไกลพื้นกันนู้นก็
มันขยำเลย
มาชกตอน5 โมง 5 โมงครึ่ง
รวมนี่เจ็ดตัวยังเงี้ยต้องไปชั่วโมงตัวมันตะวันมัน
อนุมันปีชั่วโมงใช่ไหมก็การเงยจะมาชั่วโมงก็มันไปชั่วโมงอ่ะ
ไปชั่วโมงตัวเลย
อะไรเงี้ยมันเรือบ มาครับ
เจ้า9 โมง 20โลก็ชก5 โมง
30มาขยำโลกูจะไปโย
<laughs> ยังไม่เข้ากันเลยเปื่อยชิมแล้ว <laughs> สุกไม่ทันจริงๆเลย <laughs> นี่ ครับ มี
ไปครับ ก็เมลลงไปเองจี ไม่ได้จะรถได้นะ
เฮ้ย
ใส่อีก
ไปรวย900
แต่ได้เสร็จแล้วครับ
เรื่องเลี้ยงเบี้ยเลย
ผงนัวผงนัว
น้ำตัวไป น้ำปลา
ไม่ต้องดักมิล
มันต้องใส่เกลือ
ไหนจะตะโกน
แต่จริงๆดักมิลเลย
เอาบวกมือ6,000
ในเพียไม่เห็นหรอ
<laughs>
ใส่
บวกมันเสีย
บ่าดิเพียหมูมีวะ <laughs> เพียหมู หมูมีเพียบ่
เห็นวัวใครเดินแถวนี้เทเงา
ทีมลงสระแล้วก็ไปบอกเจ้าของเขาว่ามันตกน้ำ
รอบนี้แหละของแท้
ของแท้
บวก
ข้าวคั่วเข้าไปอีกให้มันเหนียว
ครับ
พอใส่น้ำปลาแล้วมันเป็นน้ำไง
ไม่ได้เดิน
ไม่อื้อนก เราใส่น้ำปลามันเป็นน้ำ
800
อุ้ย
นี่
16,800
เธอดีใจด้วย
ผมจะมาละประเมินเนาะ อีอุ้ม
ชิมก่อน
เดี๋ยวมันหมดนะปรับใส่นี่หมดละ
ชิมก่อน
ปรับใส่นี่หมดละ
โอ้มันตะมันเป็นเสร็จ
อ่ะ
พูดตั้งก้อยอยู่
เริ่มมาแล้ว
16,800
นะ ต้องรถไทยปรับใส่ปรับอุ้ย
พูดตั้งไม่โคตั้ง
มาหมื่นยัง
เบอร์เริ่มแต่ปรับได้เราหมื่นกว่า12,000
ดูเรา20,000
รถไทยดันคน
เดี๋ยวเรื่องมันดันบานลื่นมั้งไง
อีโมย
แต่ประเด็นวางเพลน้อยเลยช่วยได้ละตัวทั่วโตได้เลย
เป็นทาเบียมันเดินมาจ้าช่วงมันเป็นน้องก็น้อม
เราปรับเราไม่คู่จี้โตหาวางเพลเรา ต้องคือตามหัวหน้าก็มาโคที่วิบานลื่น
นี่เราจะเจอจุด
คอย
ดันบัดคือแต่มันเจอครั้งหรือเจอแต่ตี
ต้องจอย
ไฟเวีย
จูดาเรื่องมันประโบมุนแต่
เรียงแบบพี่กรอยยางนั่นน่ะ
พี่น้องบ้า ปวดซาเวดูนะ
เฮ้ย
มาตี
มาตอนไหนฮะ
ความรู้สึก
ครับผม ฟลุฟลุฟลุ
ในนายใหญ่คือว่ามันเป็นความรู้สึก
บักตึกบักตึกสาขาเกเนาะ
เลิกทานนานนะครับไม่ได้ทานนะครับ
น้องเบิกสุดท้าย
ปวดหัวครับทานแล้วปวดหัวเลยไม่เลิกครับ
นี่ไอ้ติดต่อเสียเคลื่อนเอากว่านี่เธอ
ครับผม
โอ้เด็กตะเกิดอ้อยกี่เธอเลยจำท่าท่าได้
เรื่องนะว่า หมด
ที่ไหนพวกถูก
มาเองมา
เอากว่านี่เธอนี่มาเกิดมาเกิดมา
เอ้าเจ้าไหนจ้ะดูใบ
อ๋อพวกก็ว่าโจรเขาเราเนอะข้างในไม่โจรเนอะ เรามาเลย
คือไก่คือกระถางไปชวนพลอยได้เลย
มัดเลย
เอ๊ะกวัดที่กวัด อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเพราะอันเนอร์อันมันทื่อ
คุณบานติ มาดื้อ
จานเลย
อ้าว
บายเนอะนี่
กินเหรอ
รอ สลาไตรจูหรือไงมาไตรจูถอนมันเป็นไงเนี่ย ถ้ารวยถ้าตะกี้จานนี่ฮะ
ไหล
ข้าวดีเจ้าเด้อนี่
3 วัน
บกห้องกระเมียน
เอาใบไม้ใส่วะ
มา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 เอา
ทีมห้ายมที
ใบไม้ใส่ข้าวตายายเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
มาได้ใส่ถุงไงแกก็ได้
ทั้งหมดนั้นลงต่ำทั้งหมดเลย
ไปเราวิ่ง
ทั้งหมดนั้นผมรวมเอาลงต่ำทั้งหมดให้หน่อย
ยำเลย
ตอนตู้
ตอน
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่เลย
อะไรเรือเหรอ
ห่อกลับบ้าน
โอ้
อะไรย่างกินหมด
เออ
ขอบคุณครับ
บางดู
ดู
รู้ละตายายแต่หน้าดะสวัสดิ์เชียงจานอดทาน
จ่าเซนะครับ
ชื่อทุ่มได้
จ่าเซนะครับ
ใบไม้เลยเจ้าภาพเจ้าของนาโน่เรียกตายาย
มาทิ้งเศษ
เออ ได้มาเกี่ยวตอนเกี่ยวได้ข้าวเยอะเดี๋ยว
กระตุ้มตัวอดนะวะ
เออ
เดิมจับสิงแสดงจับทำไมให้ตายาย
ให้ได้ข้าวเยอะเดี๋ยว
มา
เออ
มันมือ
เดี๋ยวตอนมาเกี่ยวเอามาอีกครึ่งตัวเลยหมูสินี่
ตายายตาบายคนเจ้าเด้อ ช่วงเมื่อเที่ยงเมื่ออะไรมือเรามาปลูกโรตีมือเราจรูดบางเกินกี
เออ
โจดบันปรำอุ้ม
เราจรูดโรตีที่เอาพึ่งเปลี่ยนมาเวียเลียมารัวเองแล้วต้นน้าน่ะเสา
คืนนี้แหละตายายไปนั่งบนหัวเตียงเลยบอกสามตัว
ไม่จะเปียตานั่งยายทะรถตู้เลิงหมดเลย
เออ
ตายายจริง
คืนนี้เนี่ย
นอจุอายุอันจะเลิงหมด
นายต้องลิกหนู ลิกถอยเลยหมดตั้ง
รุนเลิงหมดเลย
ตั้งลำทำไม
เอากิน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 ไปลุงกินไป
ตั้งลำทำไม
ผมแน่นท้องหมดแล้วเนี่ยกินแต่น้ำร้อนไหล
ตั้งลำแล้ว
ตั้งลำปะเรง
ตั้งจานหมดเลย
ศูนย์
จานเลยมุม
04อะไรนะ04 046บ่046บ่วานได้หวยกัน ตายายบอกแต่เมื่อวานแล้วหนู
เออเมื่อวานน่ะในกินบกทองคนเดียว
045หรือ 046
มาหน่อย
346
เออ
เอาไป
เอากิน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 ไปพากันกินไป
ซื้อมาเมื่อวานมันขม
ฮะ
ขมมะนาว
เอ็งกินกับสะเดาเคยจะไม่คมบ่
ใช่
ขมมะนาวไง
โคตรขมอ่ะโต๊ด
ตำเปลือกมะนาวใส่
เหมือนมะละกอมันอ่อน
อ๋อ มันเขียวๆอยู่วะ เนื้อมันยังไม่ขาว
นั่นแหละ
น่ากิน
บาวีมันร่อง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ
อยู่หลังติ๊ก